และแล้วก็ได้กินร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้หมวยในตำนานทำนานหน่อยอร่อยชัวร์ยายหมวยจะค่อยๆปรุงความอร่อยใส่ไปในทุกๆชาม เส้นนุ่มๆ หมูกรอบรสเลิศทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ของร้านนี้คือพริกน้ำแกจะทำสดใหม่ทุกวัน
ถ้วยที่สาม มา ส้ม นุ่มมาก นี่ให้ดูอันนี้ signature signature หมูกรอบ อืม อร่อย อืมบะหมี่แห้งเส้นมันๆมากนะ แต่มันดูร่วนนุ่มอ่ะ ไม่ใส่ผักเลย อร่อยมากจริงๆ ปกติร้านนี้มีเกี๊ยมอีนะ แต่มาไม่ทันจ้า เกี๊ยมอีหมด น้ำซุปก็จะกลิ่นหอมไม่เหมือนที่อื่น ความใส่ใจล้วนๆ น้ำซุปเขากลิ่นหอมไม่เหมือนใครจริงๆนะ สมคำล่ำลือดูเส้น ว้าว แค่นี้ก็รู้ว่านุ่มแล้วอ่ะ
พิกัดอยู่ตรงข้ามธนาคารออมสินปราจีนบุรี